หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษพิทักษ์อุทยานและสัตว์ป่า หอบหลักฐานเอกสารเข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีธนารักษ์จังหวัดระยองครับ หลังได้รับเรื่องราวร้องทุกข์การบุกรุกเปิดพื้นที่ใหม่เข้าไปในพื้นที่เขตอุทยานบนเกาะเสม็ด นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือหรือชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าดำเนินการเข้าตรวจสอบพื้นที่พบการกระทำผิด สิบห้า แปลง สะพานเดินเรือ เก้า สะพาน จึงได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจยึดพื้นที่และจับกุมผู้ที่ครอบครอง ซึ่งผู้ที่ครอบครองแต่ละรายได้นำเอกสารการเช่าจากกรมธนารักษ์มาแสดง จากนั้นจากการตรวจสอบพิกัดแผนที่ของเจ้าหน้าที่รังวัดของกรมอุทยานแห่งชาติพบว่ามีการย้ายหลักหมุดเขตอุทยานลึกเข้าไปในพื้นที่ของเขตอุทยานจำนวนหลายจุดด้วยกัน หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานเป็นที่เรียบร้อย จึงได้นำเอกสารหลักฐานเข้าร้องทุกข์ต่อพันตำรวจตรีสากลคำยิ่งยง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเพ เพื่อให้ดำเนินคดีกับธนารักษ์จังหวัดระยอง ตามมาตรา สิบหก วงเล็บหนึ่งของพรบอุทยานแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่ และมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรกล่าวหลังจากแจ้งความดำเนินคดีว่าตนได้รับคำสั่งให้ลงพื้นที่แก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ด หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจึงเข้าทำการตรวจสอบเชิงประจักษ์ ทำให้เชื่อได้ว่าอาจมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานบางคนเข้าไปมีส่วนพัวพันกับการเคลื่อนย้ายแนวเขตของอุทยาน จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานเข้าร้องทุกข์แจ้งความ โดยความเห็นส่วนตัวเชื่อว่าผู้ประกอบการและประชาชนมีความบริสุทธิ์ใจในการครอบครองทำประโยชน์ อาจจะมีการกันกันไว้เป็นพยานต่อไป
เอ่อหลังจากที่เราออกจากเกาะเสม็ดมานะครับเราก็มาที่ฝั่งบ้านเพ ซึ่งเป็นสถานีตำรวจเอ่อภูธรบ้านเพจังหวัดระยองเนี่ยเราเอาเอกสารทั้งหมดที่เรารวบรวมได้เกี่ยวกับราษฎรที่ได้เช่ากับธนารักษ์ อ่ามีค่าเช่าแต่ละตารางเมตร ตารางวาจนถึงพื้นที่เป็นไร่ๆเนี่ยที่ผู้ประกอบการได้ อ่าได้เช่ากับธนารักษ์วันนี้ก็รวบรวมหลักฐานเสร็จก็เดินทางมาที่อ่าสถานีตำรวจภูธรบ้านเพ ซึ่งมาแจ้งความให้ดำเนินคดีการบุกรุก เอ่อพื้นที่แล้วก็การอ่า ใช้พื้นที่ของอุทยานโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือละเว้นหนึ่งห้าเจ็ด ในเมื่อเจ้าหน้าที่ของ กรมธนารักษ์เนี่ยเองเนี่ย ได้ดำเนินการบางส่วนโดยที่ ไม่มีความเห็นชอบต่อ กรมอุทยาน เนื่องจากกรมอุทยานต้องรู้และอนุญาตให้สามารถที่จะนำพื้นที่บางดังกล่าวเนี่ยไปนำใช้ในพื้นที่ที่ธนารักษ์สามารถดำเนินการได้ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการอนุญาตใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราเอาเอกสารทั้งสิ้นเนี่ยมาแจ้งกรมธนารักษ์โดยเป็นสำนักงานธนารักษ์จังหวัดระยองครับ
การปฏิบัติการเกาะเสม็ดคราวนี้นะครับ ที่ชุดพญาเสือลงมาปฏิบัติการเนี่ย ชาวเกาะเสม็ดเองและรัฐเองได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
คือวันนี้ผมพยายามที่จะเปิดช่องให้ทาง ราษฎรหรือผู้ประกอบการหรือชาวบ้านดั้งเดิมที่ที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกาะเสม็ดมาตั้งแต่อาจจะเป็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หรือผู้ประกอบการประกอบการรายใหม่เนี่ยได้เข้าใจว่าพื้นที่เกาะเสม็ดเนี่ยเป็นพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ในความหลากหลายชีวภาพ แล้วก็มีความละเอียดอ่อนในเรื่องของของชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ป่า พื้นที่บางส่วนเนี่ยที่ได้ใช้ประโยชน์โดยที่ทาง ทางกรมธนารักษ์เองเนี่ยไม่ไม่ควรที่จะให้ไปมีการเช่าหรือใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นประชาชนเองเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากตรงที่เรา มาดำเนินการแจ้งความกับธนารักษ์ เนื่องจาก กรมธนารักษ์เองเนี่ยใช้ประโยชน์ตรงนี้แล้วเก็บภาษีจากราษฎร เก็บภาษีการเช่าของประชาชนที่มาใช้ประโยชน์ วันนี้เราได้พูดคุยกับพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราต้องการที่จะให้ พนักงานสอบสวนมีมีข้อแนะนำว่าควรจะกันให้ประชาชนหรือราษฎรเนี่ยเป็นพยาน ในการที่ดำเนิน เป็นพยานกับเราที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับกรมธนารักษ์ เนื่องจากกรมธนารักษ์ให้เช่า แล้วประชาชนเองก็มีความสุจริตใจแล้วก็มีความ คือคือ มีความโปร่งใสในการในทำในการทำธุรกิจและลงทุนไป บางบางคนเนี่ยมีทรัพย์สินเพียงเพียงแค่ ต้องการที่จะให้เป็นประกอบอาชีพสุจริตกับลูกหลาน ก็ลงทุนทุ่มเทไปแล้ว ปัจจุบันนี้เราถูก ถูกเราเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีในการ ไปบุกรุกแผ้วถางป่า แล้วก็ ทำลายทรัพยากร ต้องมีการรื้อถอนสิ่งของต่างๆที่ ชาวบ้านเข้าไปทำลาย เพราะฉะนั้น พนักงานสอบสวนมีความเห็นว่า ถ้าจะดำเนินการฟ้องต่อรัฐอย่างนี้ควรกันชาวบ้านเป็นพยาน อันนี้ผมก็ ก็ เป็นความเห็นของพนักงานสอบสวนนะครับ แต่ผมเองก็มีความเห็นคล้ายกันนะครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของชุดพญาเสือนะครับ อภิชาติอบอายรายงานจากสถานีตำรวจภูธรเพจังหวัดระยองครับ